หมาป่าลืมตา หมาป่าหลับตา มีเนียนลืมตา หมาป่ายกมือให้มีเนียนดู มีเนียนหลับตา เช้าแล้วทุกคนลืมตาได้ค่ะ Morning ชิวๆเป็นหมาป่า ทุกคนชิวๆเป็นหมาป่า คือเมื่อกี้ตอนลืมตามาเห็นชิวๆกำลังนั่งอมยิ้มอยู่ จริงๆ ไม่ นี่ไม่ได้ยิ้มอะไรเลย ก็แค่แบบ ก็แค่ยิ้มเฉยๆไม่ได้หรอ เป็นไรอ่ะ เขาห้ามยิ้มเหรอกฎอ่ะ
อ่ะทุกคนแนะนำตัวก่อน อย่าเพิ่งกล่าวหากันค่ะ คือใจเย็นเพิ่งเริ่มเกม นี่เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านนี้แบบดูแลภาพรวม อายเป็นไร
นี่เป็นชาวบ้านตาดำๆนะ
นี่ล่ะ
นี่เป็นคนที่ร้องเพลงมูเตลู
เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดให้พูดในมุมมองคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะ ตั้งแต่ซินดี้พูดออกมาตาแรกเลยเนี่ย ตั้งแต่ลืมตามาเนี่ยซินดี้พูดอยู่คนเดียวเนี่ย เอาจริงๆนี่ว่าซินดี้เป็น แต่ตอนเนี้ยซินดี้กำลังโบ้ยให้ชิวเป็นหมาป่า ถูกไหม
อะไรคือนี่พูดมากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนฆ่า
คือซินดี้แนะนำตัวเองบทบาทตัวเองว่า เป็นมูเตลู คือจะเป็นมูเตลูอะไรคะ คือรู้ว่าคิดโลไม่ออกในหัวมันยังประมวลไม่ทัน คือมันตื่นเต้นมันลกอยู่เพราะว่ากำลังโบ้ยให้ชาวบ้านเขาอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ